สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม ChinghliwGaming กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะมาบอกสาระสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับการ เอ่อ หาอะไรอัปเกรดรถนะฮะ หาอะไรอัปเกรดรถแล้วก็จะมี บอก เคล็ดลับในการปั๊มแต้มรถ ให้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะ วิธีการ เอ่อทำไมเราถึงต้องปั๊มแต้มรถ ทำไมเราต้องหาอะไรรถ นะฮะ เพราะว่าอะไรรถช่วงนี้มันหาหายากค่อนข้างยากแล้วนะฮะ รถทุกคันมัน ไม่มีอะไรพอที่จะอัปเกรดต่อนะฮะ ผมก็ติดอยู่ อย่างคันนี้ก็ยังไม่เต็มนะ นี่ยังเหลืออยู่ คันหลัก อันนี้ก็คันหลัก ก็ยังเหลืออยู่ <laughs> นะฮะ เล่นมาตั้งนานแล้วยังไม่เต็มเลยนะฮะ ก็จะ มีวิธีหาอะไรอีกช่องทางหนึ่งนะฮะ โดย มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงที่ท้าทายรถนะ นี่ฮะ อย่างคันนี้ผมก็ทำไปแล้วนะ ทำแต้ม เอ่อ ทำแต้มรถ ตัวนี้นะ ให้ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะฮะ ก็จะได้รางวัลทั้งหมดไป นะ รางวัลก็จะมีอะไรรถมีเหรียญ นะฮะ ส่วนส่วนอีกช่องหนึ่งก็ความชำนาญก็จะได้เป็น เอ่อ เป็นเหรียญแล้วก็สติกเกอร์เอาไปแต่งรถ ประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็ ไม่เกี่ยวกันนะ แต่ว่ามันก็มาด้วยกันสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำช่องทางตรงนี้นะ อย่างคันที่ผมยังทำไม่เสร็จมันก็มีอยู่ เออ มีอยู่หลายคันอยู่เหมือนกันนะฮะ คันนี้ก็ยัง ค่อยๆทำไปเรื่อยๆก็ได้ฮะ ไม่ต้องรีบก็ได้นะ เหตุผลที่เราต้องไปปั๊มแต้มรถทุกคันที่เรามีนะ ก็เพื่อที่จะ นี่รับอะไรพวกนี้ ไปอัปเกรดรถของเรานะฮะ ไปอัปเกรดรถคันหลักของเรา เห็นนะ ช่องทางการ เอ่อ หาอะไหล่รถก็จะ มีประมาณนี้นะ เท่าที่ผมรู้เนาะ เอา ตรงนี้ไปก่อน แล้วก็ ต่อมาก็เป็น วิธีการ เอ่อ ทำให้เราปั๊มแต้มรถให้ง่ายขึ้นนะ โดยเฉพาะรถ รถขาวนะ รถขาว ที่มันไม่ค่อยแรงนะ มันก็จะ ปั๊มแต้มยากนะฮะ โดยเฉพาะ คลาสนี้สมรรถนะนะฮะ คลาสสมรรถนะมันจะมีไอ้รถตัวนี้ คนใช้เยอะนะฮะ ถ้าเรา ลงเดี่ยวอย่างเงี้ย เจอ ไอ้คันนี้นี่ สี่คัน เราก็จบละ คือแต้มลบนะฮะ เพราะว่าเรารถขาวจะไม่สู้เขานะ ส่วนใหญ่เรามีแต่คนยัดทั้งนั้นแหละ ยัด อี ซี ยู ยัด ไอ้นี่อัพเต็มนะ แค่แค่รถ ไม่ยัดอัพเต็มเราก็สู้ไม่ไหวละสำหรับรถขาวเนาะ อย่างคันนี้ผมก็โอ้ดันลำบากมากนะสองคันเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะ ก็ สำหรับเราควรเราควรที่จะ อัปเกรดรถขาวไหม อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะ ถ้ากลัวถ้ากลัวเปลืองอะไรก็อัพแค่ สักสี่ก็พอมั้ง นะ สี่ก็ลำบากนะฮะ นี่ขนาดผมอัพเต็มก็ยังลำบาก ผมก็แนะนำให้อัพไปเถอะ มันใช้ไม่เยอะหรอก นะสำหรับรถขาว เต็มที่อะไรม่วงก็จะ ใช้กี่ชิ้นนะ คันไหนยังอัพไม่เต็มบ้างวะเนี่ย ดูคันนี้ดิ เต็มหมดแล้ว พอดีรถขาวผมอัพเต็มหมดแล้วนะ ผมก็จำไม่ได้ว่ามันใช้ อะไรม่วงกี่ชิ้นนะ แต่ไม่เยอะหรอก รู้สึกไม่เยอะหรอก นะ มา ต่อมาก็เป็นวิธีที่จะทำให้ง่ายขึ้นก็คือ มาที่ตั้งค่านี้ ปั๊บเข้าไป ตัวช่วย นะฮะ เปิดเลยนะ เอ่อ สำหรับผมที่ผมเล่นจะ เปิดตรง กำหนดเองนะ แล้วก็มาเปิดตรงนี้ สำหรับใครที่ยังเอ่อ ไม่ชำนาญหรือว่ากลัว กลัวชน ก็เปิด ระดับแรงเลย นะฮะ ส่วนตัวช่วยดิฟ ตัวช่วยดิฟนี่ ปรับอ่อนกำลังดีนะฮะ ปรับแรง ก็อาจจะไหลไปชน ขอบสนามได้ ขอบถนนได้นะ ก็ เอาไปลองทำกัน ไปลองปรับดูกันนะฮะ ผมก็จะปิดตัวนี้แล้วก็ เปิดตัวนี้แรงนะ เพราะว่าผม เอาอยู่แต่บางทีก็พลาดอยู่เหมือนกันนะ รถมันไหลไป ชนกำแพงนะ ชน ขอบสนามนั่นแหละ นะ ก็แนะนำให้เปิดนะฮะ เปิด แล้วก็ปรับเอาตาม ความเหมาะสม อของทุกคนเลยนะฮะ ฝีมือทุกคนมันอาจจะต่างกัน เล็กน้อยนะ ก็อาจจะ ไปลองปรับใช้กันเอานะฮะ แต่ตรงนี้ต้องต้องต้องเปิดนะ ตัวช่วยดิฟเปิด ป้องกันการชนเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ ก็จะประมาณนี้เปิดเปิดไว้เลยนะฮะ ส่วนคันเร่งอัตโนมัติก็แล้วแต่ความถนัดเลยนะ ตรงไหนล่ะ เปิดตรงไหนวะ ผม ผมไม่ได้เปิดนะ คันเร่งอัตโนมัติอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงควบคุมนะ เปิดก็ได้ ไม่เปิดก็ได้นะ ดิฟอัตโนมัติ ก็ไม่แนะนำให้เปิด นะฮะ จะปิดแบบผมเลยก็ได้นะฮะ ใครขี้เกียจกดคันเร่งก็เปิด อันนี้ก็ได้นะฮะ ก็จะประมาณนี้ ที่เหลือก็ ไปลุยกันนะฮะ ไปเล่นกันเลย นะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูสัก ตาหนึ่ง นะฮะ ส่วนเอ่อลงแบบเดี่ยวหรือแบบทีม เอ่อมัน ลงได้ทั้งสองแบบนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเอ่อ ลงแบบเดี่ยว ลงแบบเดี่ยวเราต้องติดอันดับ หนึ่งถึงสี่เท่านั้นนะฮะ ถ้า อันดับต่ำกว่าสี่อาจจะแต้มลบนะฮะ เอ่อ แล้วสำหรับเล่นเป็นทีม เล่นเป็นทีมก็ ลงได้ฮะ ลงได้ ผมลองลงดูแล้วก็ ส่วนใหญ่จะได้แต้มนะฮะ ส่วนใหญ่จะได้จะจะจะได้แต้มอยู่นะ มี นานครั้งจะจะแต้มลบนะ อันนี้ก็ลงได้เหมือนกันนะ อืม ก็แนะนำให้ลงคนเดียวนะ ถ้าจัดทีมมาก็เหมือนเดิมฮะ อย่างที่บอกก็ คุยกันตกลงกันจะเอารถ แต้มระดับไหนลง นะฮะ ก็จะประมาณนี้ ลงเดียวคือมันจะ มันจะสุ่มให้เรานะ ก็ จะประมาณว่า แต้มจะไม่ห่างกันมากนะฮะ ก็จะประมาณนี้เท่าที่ผมเจอนะ มันก็พอพอถูไถได้แต้มไปเอ่อ ได้แต้มอยู่นะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปลองลงให้ดูทั้งสองแบบเลยนะฮะ เอาเป็น แบบเดียวก่อนแล้วกัน อ่า อ๋อขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะฮะ การ การเปิดตัวช่วยนี้จะใช้ได้กับ รถที่แต้มไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นนะฮะ ถ้าแต้มเกิน หนึ่งพันห้าร้อย ตัวช่วยมันจะปิด หรือว่าตัวช่วยมันจะไม่ช่วยเรานะ อันนี้ผมจะ ลองเปิดแบบแรง แรงทั้งหมดเลยแล้วกัน เอ่อ มันจะได้ เอ่อ รู้สึกว่าเห็นนะ เห็นได้ชัด เห็นได้ชัดกว่านะ เดี๋ยวไปลอง ลองลุยกันเลยนะ เปิดแรงนะ ระดับแรง ลงแบบแบบเดียวก่อนนะ ลุย อาจจะพูดติดติดขัดขัดนิดนึงนะ ขออภัยด้วย ได้คลาสสปอร์ตใช่ไหม คือตัวช่วยกันชน มันจะ ช่วย เอ่อ ลดความเร็วให้เราเมื่อ มันกะว่าจะชนแล้ว จะประมาณนี้ หรือบางทีมันใกล้ถึงโค้งเราไม่ปล่อยคันเร่งมันก็จะปล่อยให้เราเอง ตรงมันอัตโนมัตินะ ส่วนช่วยดิฟมันก็จะช่วย มันจะช่วยให้ดิฟ เอ่อ ความเร็วดิฟ เร็วขึ้นแล้วก็ระยะดิฟไกลขึ้นนะ มันจะฉีกออกข้างนะฮะเวลาดิฟ มันจะช่วยหลบ มุมขอบสนามด้วยนะ ก็แนะนำให้ หักใกล้ๆขอบสนามเลยนะฮะมันจะไหลออกเอง นะ ประมาณนี้ ดูอีกครั้งนะฮะ มันจะพยายามไหลออกนะแต่ว่าต้องเป็นเกียร์เขียวนะถ้าเกียร์แดงมันไม่ช่วยนะ เนี่ยต้องต้องต้องทำให้เขียวมันถึงจะไหลออกนะ สังเกตดูเกียร์ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาของผมนะ ถ้ามันแดงมันจะมันจะไม่ไหล ถ้าเขียวมันไหลนะ ก็จูนรถจูนอะไรปกติแล้วฮะ อัปเกรดรถก็อัพปกติแล้วแต่เลย นะ เรามาลองเปิดตัวช่วยดูมันจะ ทำให้เรารู้สึกว่า ง่ายขึ้นนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะ มาลุ้นกันได้ จะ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 ได้แต้มบวกหรือแต้มลบนะฮะ อันดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่ได้ดูนี่ฮะมันก็จะบวกประมาณนี้ถ้าเล่นเป็นทีมก็บวกเยอะอยู่นะ ค่อนข้างเยอะอยู่นะ อ่า ก็ต้องย้ำอีกครั้งนะฮะการเปิดตัวช่วย จะช่วยได้เฉพาะรถเอ่อ ที่แต้มไม่ถึงไม่เกินพันห้านะ ถ้าแต้มเกินพันห้า มันจะไม่ช่วยเรานะสำหรับตัวช่วยตัวนี้ นะ อ่า ป้องกันการชน ทีนี้ ผมจะมาลองปรับแบบ กลางๆดูนะ เออ อ่ะเพื่อนชวนเข้ากับเพื่อนหน่อย จะมาลองปรับแบบกลางๆดูนะ ตัวนี้ดิฟอ่อน ตัวนี้ตัวช่วยอ่อน หรือว่าบางคนอาจจะเปิดตัวช่วยแรงก็ได้ นี่ลองแบบนี้ ลองแบบนี้ก่อน เพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกว่ามัน ดิฟไหลไปไกลอยู่ ก็จะลองประมาณนี้ก่อน การเปิด กันชน บางที บางทีเจอทางตรง เจอทางตรงแล้วมัน มักจะผ่อนความเร็ว มักจะลดความเร็วนะ ผมก็เลยไม่เปิด สำหรับผมจะไม่เปิดนะ สำหรับใครที่ยังไม่เล่นยังไม่คล่องเท่าไหร่ก็แนะนำให้เปิดเลยนะ เปิดแรงสุดเลยก็ได้ หรือว่าเปิดกลางๆนะ ตอนนี้ยังคงเล่นเป็นทีมอยู่นะ เดี๋ยวเล่นกับเพื่อนซะหน่อย เพื่อนเขาชวนทำอะไรไม่รู้ มันก็จะไม่ไหลแล้วนะฮะสำหรับดิฟ ปานกลาง มันก็มันก็ช่วยอยู่ แต่ว่าช่วยสั้นกว่าเดิม นะ แล้วรถผมอืดด้วยประเด็น <laughs> ถ้ารถแรงๆมันจะไหล ไหลดี นี่มันก็จะไม่ชนนะ มันจะทำให้เราแบบ กล้าเล่นได้มากขึ้นเลย ถ้ามีตัวช่วย หักไปเลยฮะ นี่จะไหลออก ก่อนถึงโค้งก็หักไป ให้ติดมุม มุมในนะ แต่แต่ก็ไม่ต้องติดจริงนะ ให้ใกล้ๆที่สุดอะ ถ้าติด ถ้าติดจริงๆก็ ติดจริงๆนะ <laughs> ปิ้นเลยนะบางที คือชนนั่นแหละ หักกะกะเอา ผมก็บอกไม่ถูกหรอกว่าควรจะกะประมาณไหน ใช้ความรู้สึกเอานะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ คง อาจจะเล่นแบบเดี่ยวให้ดู มันก็จะคล้ายๆกันแหละ นะฮะ พอดีเพื่อนชวนเล่นก็ขออนุญาต ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ คงไม่ได้ไม่ได้เล่นแบบเดี่ยวให้ดู มันก็จะคล้ายๆกันแหละ นะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ